ต้นเกาลัดค่ะ ที่มินมาตามหาวันนี้
ต้นนี้ครับผม แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่เกาลัดนะ
อ้าวแล้วมันมันคืออะไรคะ
มันอยู่คนละวงกับเกาลัดจีนเกาลัดญี่ปุ่น เดิมทีเนี่ยมันอยู่ที่ทางจีนตอนใต้
ค่ะ
แล้วทีนี้มันนำมาในประเทศไทยแล้วทีนี้คนไทยเนี่ยก็มันเหมือนกับเกาลัดแล้วเขาก็เลยเรียกกันติดต่อกันมากินติดปากมาว่าเกาลัดไทย
แล้วพี่วุฒิไปได้ต้นมาจากไหนอ่ะคือเอาจริงๆนะแบบไม่ค่อยเห็นคนปลูกเลย
คืออาผมเนี่ยเป็นรถรับจ้างรถหกล้อ
ค่ะ
เขาไปเห็นมาแล้วก็มาปลูกที่บ้าน
ไปเอามาจากไหนคะ
ทางเหนือครับ
ทางเหนือของบ้านเราเนี่ยนะ
ทางเหนือของบ้านเราเนี่ยแหละเขาอาจจะเข้ามาแล้วก็อาจจะปลูกกันไปแล้วก็เห็นว่าแปลกดี
อืม
อามาปลูกผมก็เลยนำมาปลูกอีกทีนึง
ค่ะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ที่สวนของเรานี่คือมีต้นเกาลัดไทยสักกี่ต้นได้คะ
มีสักกี่ต้นเป็นร้อยนะก็เป็นร้อย
เป็นร้อยต้นเลย
ปลูกขายครับปลูกขายต้น
คือต้องบอกว่าที่เนี่ยคือเน้นปลูกขายต้นเนาะ
ขายต้นครับ
ไม่ได้ขายแบบว่าเอ่อผลผลิต
ใช่
แต่ผลผลิตนี่คือก็เป็นผลพลอยได้ที่จะได้แบบนั้น
ครับ ครับ
คราวนี้มาดูนี่เมื่อกี้นี้มองไปข้างบนระหว่างคุยมันจึ๊ดเห็นพอดีนี่เลยอันนี้คือผลของเกาลัดไทยนะคะให้ดูแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่เหมือนเกาลัดญี่ปุ่นจีนอะคือมินเคยเห็นภาพว่าเกาลัดญี่ปุ่นจีนอะเวลาเขามาเราจะคุ้นที่เขาเป็น เม็ด ดำๆแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผลสดอะค่ะเขาจะมีเปลือกหุ้มอีกทีนึงแล้วจะมีหนามๆเขียวๆเนาะ
ครับ
แต่อันเนี้ยเกาลัดไทยอะคือเขาจะเป็นแบบเนี่ยเปลือกข้างนอกเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แดงกำมะหยี่ครับ
เป็นผิวแบบกำมะหยี่กำมะหยี่ด้วยนะคะแล้วก็ข้างในนี่
เม็ด
คล้ายกับเกาลัดญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้มากเลยแล้วเม็ดก็คือเป็นสีดำเลยและอันนี้มันกินได้หรือยังคะตอนนี้
ตอนนี้มันมันมันดิบครับทานไม่ได้
ต้องเอาไปทำอะไรก่อนคะ
ไปต้ม
ต้องเอาไปต้มก่อนคั่วได้ไหมพี่บุญเหมือนกัน
ครับ คั่วได้คั่วเม็ดกาแฟผมทำไม่เป็น
<laughs> ก็ใช้วิธีการให้คือต้มเลย
ต้มง่ายสุดแล้วครับ
อยากชิมมากว่ารสชาติจะเป็นยังไงและเขายังมีชื่อเรียกอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาลัดเทียมหรือว่าเกาลัดกำมะหยี่ตามลักษณะของเปลือกหุ้มด้านนอกที่มีสีแดงสดผิวเป็นกำมะหยี่ค่ะ
ครับ
จะแกะเอาเฉพาะตัวเม็ดด้านในแล้วก็นำไปล้างน้ำเกลือหลายๆรอบเลยค่ะเพื่อล้างยางที่ติดอยู่ออกให้หมดนะคะส่วนวิธีการต้มนะคะก็ต้องใส่เม็ดเกาลัดลงไปตั้งแต่เริ่มตั้งน้ำเลยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราใส่ตอนที่น้ำเดือดไปแล้วนะคะตัวเปลือกก็จะแตกออกค่ะเนื้อข้างในก็จะเละแล้วก็แฉะเกินไปกินไม่อร่อยนะคะใช้เวลาต้มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะเพราะว่าเปลือกค่อนข้างหนาสังเกตว่าถ้าสุกแล้วนะคะเปลือกก็จะแตกออกลองผ่าดูเนื้อในก็จะเป็นสีเหลืองใสๆกินได้เลยค่ะ เกิดมานี่คือยังไม่เคยกินเลยนะพี่วุฒินี่คือครั้งแรกของมินนะคะ เนื้อมันหนึบหนับมากเลยอะคล้ายๆแปะก๊วยผสมถั่วลิสงกลิ่นเนี่ยจะมีกลิ่นของถั่วลิสงนิดๆแบบนี้คล้ายกับเกาลัดที่เราเคยกินกันอยู่บ้างค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เขาเอาไปต้มเนาะมันก็จะมีความแบบว่านุ่มๆชุ่มๆน้ำมากกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบคั่วมันก็จะแบบว่ากรอบๆเด้งๆนะคะอุ๊ยแต่อร่อยเนื้อมันมากนะคะพี่วุฒิแต่มินว่ากว่าจะผ่านไปแต่ละลูกต้องใช้เวลาปอกนานหน่อย
ครับ
ถ้าใครแบบอยากกินต่อเนื่องปอกทิ้งไว้เลยค่ะแล้วก็กินไปเรื่อยๆนะคะต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าที่สวนของพี่วุฒิเนี่ยไม่ได้เน้นขายผลผลิตนะคะผลผลิตเป็นผลพลอยได้นะคือมันจะมีบ้างประปรายเหมือนที่พี่วุฒิบอกแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะขายเป็นไม้ล้อมเป็นต้นไม้แทน
เป็นไม้ขุดล้อมไซส์สูงประมาณ สองเมตรครึ่งถึง สาม เมตร
ก็คือให้ลูกแล้ว
อ่า สามารถให้ลูกได้เลย
อยากจะกินอย่างเดียวอย่างเงี้ยพี่วุฒิพอมีแบ่งไหมคะ
มีแบ่งนะ
เนาะรีบโทรนะคะเดี๋ยวหมดก่อน <laughs> แต่ถ้าหมดแล้วอย่างงงแงนะคะรอไปปีหน้าเนาะเพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวย้ำฤดูกาลนิดนึงของเกาลัดไทยค่ะพี่วุฒิ
หมดก่อนครับผม ใช่ ประมาณกรกฎาสิงหาเนี่ยครับ
อ่า
แต่ต้องออเดอร์ไว้ก่อน